เขาดีไซน์ออกมาสวยเท่ลงตัวนะครับ ก็แรงดูดมีถึง 4,200 Pa ใน rate ราคานี้เนี่ยดิมถือว่ามันค่อนข้างสูงมาก ๆ เลย Auto Empty Dock กำลังดูดสูงถึง 27,000 PA ไม่แปลกใจเลยที่มันจะไม่เหลือฝุ่นลงเหลืออยู่ในตัว robot ทำให้เราไม่ต้องเอาฝุ่นไปเททิ้งเอง เรื่องของตัวปั๊มน้ำที่เป็นปั๊มน้ำไฟฟ้าครับ เราสามารถปรับระดับได้เยอะมาก ๆ ถึง 30 ระดับ มันอาจจะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่เพื่อนกำลังตามหาอยู่ก็ได้ครับ สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้นะครับดีมก็จะมารีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะจากแบรนด์ดังอย่างแบรนด์ Roborock ครับ ซึ่งในช่องของเราเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วในรุ่น S Series และนี่จะเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ดิมจะมารีวิวใน Q Series อย่าง Roborock Q7 Max Plus ตัวนี้ครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้จักแบรนด์ Roborock นะครับดิมบอกก่อนเลยว่า Roborock เนี่ยเป็นแบรนด์หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่เป็นบริษัทระดับโลกไปแล้วครับโดยเขาเป็นบริษัทจากทางประเทศจีนครับใช้ชื่อว่าเบยจิง Roborock Technology ครับซึ่ง Roborock เนี่ยเขามีการส่งออกสินค้าไปทั่วโลกมากกว่า 4 ล้านเครื่องแล้วนะเขายังเป็นที่นิยมมากๆ ทั้งในโซนยุโรปอเมริกา รวมถึงในบ้านเราเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับคงไม่ต้องพูดแล้วนะครับว่า Roborock เนี่ยเขาถือเป็นแบรนด์อันดับต้นๆเลยครับทั้งในประเทศไทยและก็ระดับโลกด้วยโดยจุดเด่นของทาง Roborock เนี่ยจะเป็นเรื่องความฉลาดของ AI แล้วก็เทคโนโลยีที่มีการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอ มีการพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำซอฟต์แวร์ขึ้นมาเองด้วยครับ เป็นแบรนด์ที่สุดยอดมากๆสำหรับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่ดีมเคยรีวิวไปอย่างใน S Series เนี่ยจะเป็นรุ่นระดับที่เขาเรียกว่า High End ครับ จัดเต็มมากทั้งเทคโนโลยีความพรีเมียมของอุปกรณ์ต่างๆ จะเป็นระดับ High End หมดเลย ราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ดีมบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอน แต่ในครั้งนี้ครับดิมจะมารีวิวใน Q Series กันบ้าง เป็น segment ที่ย่อลงมานิดนึงครับจะยังเกาะกลุ่มในระดับพรีเมียมแบรนด์อยู่นั่นเอง เรายังได้ความฉลาดของ AI เหมือนในรุ่น S Series เลยครับ ก็คือแบบความฉลาดจัดเต็มมาก แต่สิ่งที่มีการปรับลดลงมาก็จะเป็นในเรื่องสเปคต่างๆ ยิบย่อยนะครับ แต่แม้จะมีการปรับสเปคมาก็ยังบอกว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เหมือนเดิมครับ อย่างตัว Q7 Max Plus ตัวนี้เนี่ยมีแรงดูดสูงถึง 4,200 PA เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเรามา unbox ไปพร้อมกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูสเปคและดีไซน์ไปทีละอย่างเลยครับ ดิมขอแบ่งเป็น 2 ส่วนละกัน ก็จะเป็นในส่วนของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Q7 Max Plus ตัวนี้ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Auto Empty Dock เนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยสำหรับตัวหุ่นยนต์ Roborock Q7 Max Plus ตัวนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ดิมอยากให้เพื่อนๆเห็นเลยก็คือ มันสวยมากครับ โดยในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีสีให้เลือกด้วยกัน 2 สีครับ ก็คือสีดำล้วนแบบนี้ก็จะเป็นดำล้วนเลย กับสีขาวครับที่เป็น two-tone เป็นขาวแล้วก็ดำครับ ดูเท่มากๆเลยนะ โดยจุดเด่นของ Q7 Max Plus ตัวนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาถึง 5,200 มิลลิแอมป์ซึ่งมันถือว่าเยอะมากๆนะ แล้วก็แรงดูดมีถึง 4,200 Pa นะครับ 4,200 Pa ใน rate ราคานี้เนี่ยดิมถือว่ามันค่อนข้างสูงมากๆเลย แล้วก็ตัววัสดุอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยจับได้เลยนะครับว่ามีความพรีเมียมน้ำหนักอยู่ที่ 4.2 กิโลกรัมครับ ถือว่ามีน้ำหนักใช้ได้นะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะครับในการที่หุ่นยนต์ของเรามันถูพื้นครับ และที่สำคัญตัวเนี้ยเขามาพร้อมเทคโนโลยีการถูพื้นที่มีแรงกดด้วยนะครับอยู่ที่ 300 กรัมครับ การเล่นดีไซน์ตัวเครื่องเป็นแบบดำด้านเนาะ แต่ตัวขอบๆเนี่ยเขายังมีดีไซน์แบบเป็นสีดำเงานะครับทำให้มันดูสวยมากขึ้นนั่นเองพลิกกลับมาอีกด้านครับผมก็จะเป็นในส่วนของรูที่เอาไว้ระบายอากาศเวลาหุ่นยนต์เราทำงานนั่นเองครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับเท่มากๆนะครับโลโก้ Roborock ตรงนี้ด้วยนะ บริเวณด้านบนนะครับจะมีปุ่มด้วยกัน 3 ปุ่มเนาะก็จะมีปุ่ม Home ปุ่มเปิดปิดเครื่องหรือว่าให้ตัวหุ่นยนต์ของเราทำงานนั่นเองครับ กับตัวสุดท้ายครับจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ทำงานเป็นโซน แต่ถ้าเกิดเรากดค้างไว้ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เด็กมาโดนปุ่มนะครับ เป็นการล็อกปุ่มนั่นเองสำหรับบริเวณนี้มันจะเป็นตัว LiDAR นะครับ เป็น P-Sensor LiDAR เป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่เขาใช้ในรถไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ โดยเขาจะมีความแม่นยำสูงมากๆ และสามารถสแกนได้แม้ยามกลางคืนนั่นเองครับ ดังนั้นในที่ที่แสงแบบไม่มีเลยเนี่ยหุ่นยนต์ของเราก็ยังทำงานได้อยู่ครับ แล้วบริเวณด้านหน้าตรงนี้เราเปิดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับตัวกล่องจุฝุ่นที่มีขนาดใหญ่นะครับ จะมีความจุอยู่ที่ 470 มิลลิลิตรนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ ส่วนตัวถังน้ำเองก็จะอยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับ อยู่ที่ 350 มิลลิลิตร จะเป็นแบบ 2 in 1 แบบนี้ครับผม ดิมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราเอาไว้เปิดเพื่อทำการเทฝุ่นนั่นเอง แต่ต้องบอกนะครับว่าตัว Auto Empty Dock อะมันทำงานได้ดีแบบดีมากๆ จนกระทั่งดิมไม่ต้องเอาฝุ่นไปทิ้งเองเลยครับ มันดูดไปจนเกลี้ยงเลย แล้วตัวนี้นะครับเป็นฟิลเตอร์ HEPA นะครับที่สามารถกรองฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า PM 2.5 ได้ถึง 8 เท่า โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะ ด้านบนจะเป็นจุดที่เราเอาไว้เปิดเพื่อเติมน้ำครับ รุ่นนี้เนี่ยเขามีการป้องกันน้ำแบบทะลักออกมาด้วยนะ จะเป็นแบบตาข่ายอยู่ข้างใน ตอนที่ดิมใช้งานเนี่ยดิมก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ ตอนดิมเติมน้ำมันไม่มีน้ำแบบกระฉอกออกมา ดิมเพิ่งสังเกตว่าเขามีตาข่ายตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเพื่อนๆเจอปัญหาเมื่อก่อนเนาะเติมน้ำแล้วน้ำมันกระฉอกออกมา ในรุ่นนี้จะไม่เจอนะครับ Highlight อีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้เนี่ยตัวปั๊มน้ำที่เขาเอาไว้ถูพื้น เป็นปั๊มน้ำไฟฟ้าซึ่งสามารถปรับระดับได้ถึง 30 ระดับเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Reset Wi-Fi นะ เพื่อนๆก็เห็นว่ามีไฟขึ้นมา แล้วก็ตัว QR Code จะใช้ในการ Connect หรือว่าการเชื่อมต่อหุ่นยนต์ของเราครั้งแรกที่เริ่มใช้งานนั่นเองครับ มาดูกันที่ด้านล่างกันบ้างครับสำหรับด้านล่างนะครับ จุดที่ดิมชอบมากเลยก็คือบริเวณแปรงที่เขาเอาไว้ ปัดกวาดฝุ่นดูดฝุ่นเข้าไปนะครับเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยเขามาเป็นแบบแปรงยางล้วนเลยแบบเดียวกับซีรีส์ S เป๊ะๆเลยครับแน่นอนว่าแปรงแบบนี้เนี่ยมันช่วยป้องกันเรื่องการที่จะมีขนเข้าไปติดเข้าไปพันได้ดีมากๆไม่ต้องมานั่งหงุดหงิดนะครับเวลาทำความสะอาดหลังใช้งานเสร็จตัวแปรงปัดกวาดในรอบนี้เนี่ยจะเป็นแบบยางล้วนเลยนะครับแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยถ้าเกิดมันมีเศษผมเข้าไปพันตรงนี้ให้เราใช้ไขควงหมุนขันน็อตตรงนี้ออกมาแล้วก็เอาผมออกได้ครับส่วนล้อเนี่ยก็ทำงานได้ดีครับบริเวณล้อด้านหน้านะนี่แล้วก็ตัวล้อที่เป็นล้อหลักเนี่ยครับสามารถขึ้นพื้นที่ต่างระดับได้สูงถึง2เซนติเมตรนะแล้วก็ตัวโช้คดิว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับไม่แพ้ตัวซีรีส์ S ที่เป็นรุ่นพี่เลยสำหรับเซ็นเซอร์ในการชาร์จก็จะเป็นปุ่มสีเงินด้วยกัน2จุดตรงนี้ครับผมนอกจากนี้เขายังมีเซ็นเซอร์การตกด้วยกัน4ตัวครับอยู่นี้1 2 3 4 ดังนั้นหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถป้องกันการตกได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูดฝุ่นในพื้นที่ต่างระดับตัวนี้รับประกันได้ว่าจะไม่ร่วงมาครับพูดถึงเซ็นเซอร์การตกไปแล้วดิมลืมบอกไปครับบริเวณกันชนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีโช้คอยู่นะนุ่มมากๆนะครับตลอดการใช้งานดีมยังไม่เคยเจอการกระแทกแรงๆถามว่าทำไมเพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัดระยะกำแพงเนี่ยนะครับอยู่บริเวณนี้ครับ1 2 3 เวลาหุ่นยนต์เราทำงานเนี่ยเซ็นเซอร์ทั้งหมดจะทำงานไปพร้อมๆกับตัวเรดาร์ของตัวนี้ครับดังนั้นดีมไม่เจอปัญหาการกระแทกกำแพงแรงๆให้เห็นเลยเขามีแผ่นยางบริเวณรอบๆตรงนี้ด้วยนะดังนั้นก็จะช่วย save พวกเฟอร์นิเจอร์เราได้ครับสำหรับเรื่องการถูพื้นนะครับเขาก็จะมีแผ่นนี้มาให้เป็นแผ่นถูพื้นซึ่งผ้าเนี่ยสามารถแกะออกมาเอาไปซักได้ครับสไตล์ Roborock เลยนะเวลาเราใช้งานเสร็จครับก็ถอดออกไปซักให้เรียบร้อยเอาไปตากให้แห้งครับจะได้ไม่เหม็นอับไม่สกปรกนะครับใช้ผ้าอย่างเนี้ย เสียบเข้าไป เท่านี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่พร้อมดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วครับมาดูกันที่ตัว Ultra Dock กันบ้างครับซึ่งต้องบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยมันมาแบบเล็กๆกระทัดรัดนะมีความสูงความกว้างที่กำลังดีเลยครับใครที่อยู่ที่บ้านพื้นที่ไม่ได้เยอะเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนโดยหลักๆแล้วหน้าที่ของเขาจะมีการดูดฝุ่นเพื่อเข้าไปเก็บในตัวถังครับผมสามารถถอดฝาออกมาแล้วเราจะเห็นว่าตัวถุงจุฝุ่นเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆนะครับสามารถเก็บฝุ่นได้ 2.5 ลิตร 2.5 ลิตรใหญ่ขนาดไหนดิมว่าใช้งานกันได้แบบประมาณสักเดือนกว่า 2 เดือนเลยนะถึงจะเอาถุงตัวนี้ครับไปทิ้งส่วนถ้าเกิดใครถุงเต็มแล้วจะค่อยๆเทขยะออกมาหรือว่าใช้เครื่องดูดฝุ่นออกไปทิ้งก็ได้นะแต่เขาก็มีตัวนี้ครับเป็นถุงจุฝุ่นสำรองไว้เปลี่ยนครับหรือถ้าเกิดใครใช้งานครบแล้วอยากซื้อเนี่ยทาง Roborock ก็มีขายราคาไม่แพงด้วยสำหรับตัวถัง Auto Empty Dock ตัวนี้ครับตัว Roborock เนี่ยดิมว่าเขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีเลยไม่ว่าจะเป็นตัวไฟสัญญาณตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ปิดฝานะหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรที่ขาดหายไปไฟตรงนี้ครับจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ตัวฐานที่เขาให้มาเนี่ยที่เป็น slope นะครับดิมว่ามันแข็งแรงมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่ดิมแปลกใจก็คือตัว Roborock Q7 Max Plus ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีช่องดูดฝุ่นแยกต่างหากกับตัวหุ่นยนต์นะช่องดูดฝุ่นของเขาจะอยู่ตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเวลาเขาดูดฝุ่นออกอ่ะเขาดูดจากทางช่องที่ฝุ่นเข้าไปที่ robot แล้วตอนแรกนี้ก็คิดว่าเฮ้ยมันจะ work หรือเปล่าแต่พอดิมใช้งานจริงต้องบอกว่าดีมากๆเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมันเป็นท่อแบบใสด้วยเพื่อที่จะทำให้เราเห็นครับว่ามันมีอะไรอุดตันหรือเปล่าสิ่งที่ดิมตะลึงก็คือดูทั้งฝุ่นขนาดเล็กขนาดใหญ่ทดสอบเครื่องให้เพื่อนๆดู มันไม่มีอะไรอุดตันเลยครับ <laughs> มันเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวฐานอ่ะมันต้องใช้น็อตในการยึดใช่ไหมต้องใช้ไขควง เราก็ไม่ต้องหาครับ เพราะว่าทาง Roborock เนี่ยเขามีให้เลย โหดีว่าเขาใส่ใจแบบผู้บริโภคมากๆเลยนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยครับ ส่วนตัวฐานเนี่ยดีมบอกเลยว่ามั่นคงแข็งแรงมากๆครับ นอกจากตัววัสดุจะดีแล้ว เขามีแผ่นกันลื่นติดมากับตัวฐานเลย 3 จุดครับผม ส่วนดีไซน์ในแง่การใช้งานเองก็ทำออกมาได้ดีครับ เช่นบริเวณแปรง 2 จุดนี้ครับ มันจะเช็ดตัวเซ็นเซอร์ชาร์จของเราก่อนที่เข้า station ตรงนี้นั่นเอง ดีว่ามันเป็นอะไรที่ใส่ใจมากๆ เป็นจุดเล็กๆ แต่มัน work มากๆนะครับ มีตัวล้อกันกระแทกนะครับ ทุกอย่างเนี่ยสวยงามลงตัวสุดๆไปเลยครับ แล้วก็ตัวลมที่เขาดูดเข้าไปที่เครื่องตรงนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ มันมีกำลังดูดสูงถึง 27,000 Pa 27,000 Pa ครับ มันสูงมากๆ ดังนั้นไม่แปลกใจเลย ที่มันจะไม่เหลือฝุ่นหลงเหลืออยู่ในตัว robot ของเราเลยครับ มาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างครับ สำหรับด้านหลังตรงนี้เนี่ยดิมว่าเขาดีไซน์มาดีเลยนะ เพราะว่าจะเป็นช่องที่เราเอาไว้เก็บตัวสายไฟครับ ซึ่งสายไฟในรอบนี้จะเป็นแบบหัวโค้ง แล้วก็เป็นแกนกลม 2 แกน เดี๋ยวดิมจะแกะให้ดูว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็ดีไซน์มาดียังไง ด้วยความที่ว่าหัวเขาเป็นตัว L แบบนี้นะ เสียบเข้าไป เวลาเพื่อนๆมองจากด้านหน้า มันจะไม่เห็นสายเลยครับ มันซ่อนได้สวยมากๆ แล้วเพื่อนๆสามารถเลือกพันสายเพื่อเก็บได้นะครับ ว่าจะให้สายไฟออกทางบริเวณนี้ หรือว่าจะออกทางฝั่งนี้ครับ ก็ดูได้เลยว่าปลั๊กของเราอยู่บริเวณไหน แล้วเขาจะมีการแบ่ง part ตรงกลางตรงนี้ไว้ด้วย ถามว่าทำไมถ้าเกิดเป็นช่องใหญ่ๆเลยอะบางทีมันก็ไม่ลงตัวไง เราก็สามารถพันครึ่งหนึ่งแบบนี้ได้ครับ ในส่วนของ Auto Empty Dock นะครับ หรือตัวถังจุฝุ่นอัตโนมัติที่คอยดูดฝุ่นให้เราเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ในกล่องเนี่ยที่ดิมยังไม่พูดถึงก็จะเป็นตัวคู่มือเนาะ คู่มือในรอบนี้ดิมว่าเขาทำการบ้านมาดีกว่าเดิมอีกนะ ต้องบอกว่าทาง Roborock เนี่ยเขาใส่ใจลูกค้ามากๆนะครับ เพราะว่าตัวคู่มือที่เขาทำมา เอาจริงๆนะ แค่แผ่นเนี้ย เราก็รู้ครบหมดแล้วว่าเราจะต้องดูแลเครื่องยังไง ประกอบยังไง maintenance ยังไง คือมันจบแบบที่ไม่ต้องอ่านตัวอักษรเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้แบบละเอียดนะครับ ก็อ่านคู่มือ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยคู่มือเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะทาง Roborock Thailand อ่ะเขามีคู่มือเป็น QR code ภาษาไทยให้ด้วย ดังนั้นสามารถกดสแกนแล้วก็กดอ่านได้เลยครับ โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้ครับสำหรับสเปค แล้วก็ดีไซน์ของ Roborock Q7 Max Plus ครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานจริงกันบ้างดีกว่า สำหรับการใช้งานจริง Roborock Q7 Max Plus เนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังดูดที่สูงถึง 4,200 Pa หรือว่าจะเป็นขนาดที่กระทัดรัดครับ แค่ประมาณ 35 เซนเนี่ย ก็จะทำให้เราประหยัดพื้นที่ได้ค่อนข้างเยอะ AI ก็ค่อนข้างฉลาดครับ บริเวณเฟอร์นิเจอร์ไม่มีการกระแทกแรงๆให้เห็นเลย ขึ้นพรมก็สามารถเพิ่มกำลังดูดได้ด้วยนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ นอกจากนี้ครับตัวเครื่องมีขนาดไม่สูงมากแค่ประมาณ 9.6 เซนติเมตรทำให้สามารถทำความสะอาดใต้โซฟาหรือเฟอร์นิเจอร์ได้สบายๆครับกำลังดูดเนี่ยสบายใจหายห่วงไม่ว่าจะเป็นฝุ่นขนาดเล็ก ฝุ่นขนาดใหญ่นะครับ Roborock Q7 Max Plus ตัวนี้เอาอยู่หมดครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย การกลับ station ก็ถือว่าทำได้ smooth มากๆครับ ไม่มีการกระแทกเลยนะ นิ่มนวลสุดๆ มาดูตัวกล่องเก็บฝุ่นกันบ้างครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเศษฝุ่นที่ดิมทดลองดูดเนี่ยมันเยอะมากใช่ไหม แล้วดูกำลังดูดของตัว Auto Empty Dock ครับ นี่ มือไม่ต้องเปื้อนเลยนะครับ ตัวกล่องเก็บฝุ่นเนี่ยสะอาดหมดจดด้วยกำลังดูดที่สูงถึง 27,000 Pa ทำให้เราไม่ต้องเอาฝุ่นไปเททิ้งเองนั่นเอง ไว้ใจได้เลยครับสำหรับ Roborock Q7 Max Plus ตัวนี้ มาดูการใช้งานแอปพลิเคชันกันบ้างครับ รอบนี้เนี่ยอัปเดตหน้าตาดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ กดเครื่องหมายบวก 1 ทีแบบนี้ แล้วก็สแกน QR code ที่ตัว robot เพียงเท่านี้เราก็เชื่อมต่อ robot เราได้แล้วครับ โดยตัวหุ่นยนต์ของเราจะรองรับแค่ Wi-Fi 2.4 นะครับ ยังไม่รองรับ Wi-Fi 5 นะ กดเข้าไป 1 ทีก็จะเจอตัวหน้าตาแผนที่แบบนี้เลย เมนูต่างๆเนี่ยใช้งานง่ายมากๆครับ แล้วก็จะโชว์ด้วยนะว่าเส้นทางการทำความสะอาดล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ด้านล่างนะครับก็จะมีปุ่มทำความสะอาดแล้วก็ปุ่มกลับ dock ครับ มุมขวาตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เราไว้ปรับโหมดนั่นเอง กดเข้าไปก็จะมีโหมดให้ปรับนะครับ ทั้งตัวดูดฝุ่นและก็ตัวถูพื้นเลย โดยตัวดูดฝุ่นเนี่ยมีให้เลือก4กำลังดูดครับ โหมดเงียบ โหมดปกติ โหมดกำลังดูดเทอร์โบ และก็กำลังดูดแบบ max ครับ ส่วนการถูพื้นเนี่ยมีให้เลือกด้วยกัน 5 โหมดนะครับ ก็เป็นปริมาณน้ำนั่นแหละ โดยปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะพิเศษครับ เป็นปุ่มปั๊มน้ำไฟฟ้าปรับได้สูงสุด 30 ระดับเลือกเอาที่ต้องการได้เลยครับแต่โดยปกติแล้วดิมก็จะปรับเป็นประมาณนี้นะ นอกจากนี้เรายังสามารถแบ่งห้องใน map ของเราได้นะครับ กดที่ตัวนี้ก็จะเลือกได้ว่าห้องไหนใช้กำลังดูดเท่าไหร่ ใช้ตัวการถูพื้นปริมาณน้ำเท่าไหร่ครับ เลือกเอาได้เลย ส่วนปุ่มด้านล่างนะครับ อย่างที่ดิมบอกไปก็จะเป็นปุ่มการใช้งานโดยตรงนะครับสำหรับโซนนะครับ เราสามารถเลือกปรับแต่งได้นะ ว่าจะให้หุ่นยนต์ของเราไปทำความสะอาดบริเวณไหนครับ นี่เลือกขนาดได้นะครับ ปรับพื้นที่ได้ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเลือกให้ทำได้ด้วยว่าจะให้เขาทำความสะอาดกี่รอบก่อนกับตัว dock ครับ มุมขวาบนก็จะเป็นการเซตค่าต่างๆนะครับ มีให้เลือกเซตมากมาย อันบนสุดเนี่ยถ้าเกิดใครมีบ้านหลายชั้น ก็เลือกเพิ่มแผนที่ได้ครับ โดยเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 4 ชั้นสำหรับการตั้งเวลาต่างๆ ก็สามารถทำได้ปกติครับ ส่วน Auto Empty เนี่ยเราเลือกได้นะครับว่าจะให้เขาดูดฝุ่นแบบ auto ทุกครั้งหรือเปล่าที่กลับ station สำหรับ Robot Setting นะครับเราสามารถตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกำลังดูดเวลาอยู่บนพรมนะครับ หรือว่าโหมดห้ามรบกวนสำหรับ Pin and Go นะครับเราสามารถเลือกเฉพาะจุดได้ พอปักหมุดปุ๊บกด Go หุ่นยนต์ของเราก็จะวิ่งไปทำความสะอาดบริเวณนั้นครับ Remote Control มีให้เลือกได้กัน 2 แบบครับ ก็จะเป็นแบบ 3 ปุ่มนะครับ เดินหน้าแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็เป็นแบบจอยสติ๊กที่เป็นแบบ 360 องศาครับ นอกจากนี้ด้านล่างก็จะมีปุ่ม Spot Clean นะครับ แล้วก็ให้กับตัว dock ด้วยสำหรับ Maintenance นะครับ ก็จะบอกด้วยนะว่าอุปกรณ์ของเราใช้งานไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีการเสื่อมหรือเปล่านะ โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแถบเมนูด้านบนนะครับ ก็จะบอกว่าการทำความสะอาดล่าสุดเป็นยังไงบ้างทำไปพื้นที่เท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ มุมขวาเนี่ยก็จะบอกว่าใช้งานไปกี่นาทีครับ นอกจากนี้เราสามารถเลือกปรับแต่งเป็น map แบบ 3D ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครชอบดูแบบ 3D ก็กดได้เลยครับ โดยเราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ตามสะดวกเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เราสามารถกดเพิ่มได้นะครับที่ตัว map ตรงนี้ โดยที่เราเข้าไปที่ปุ่มนี้ครับ จากนั้นกดเลือกเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกมากมายเลยครับ เพื่อนๆสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้เหมาะกับพื้นที่ในบ้านของเพื่อนๆได้ ตัวหุ่นยนต์ของเราก็จะมีความระมัดระวัง และก็ทำความสะอาดได้แม่นยำมากขึ้นครับ หมุนปรับแต่งได้อย่างอิสระเลย ถ้าเกิดโอเคแล้วก็ติ๊กถูกด้านบน เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับแต่งแผนที่เราได้ครับ กดไปที่ปุ่มนี้จะมีปุ่มด้วยกัน 3 ปุ่มแบบนี้เลยนะครับ โดยปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปุ่มกำแพงที่มองไม่เห็นครับ ถ้าเกิดเรากดขึ้นมา เราสามารถสร้างกำแพงขึ้นมาได้ครับ ตัวหุ่นยนต์ของเราก็จะวิ่งไปเหมือนชนกำแพงล่องหนนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ สำหรับปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่ม No Go Zone ครับผมกดเข้าไปก็จะเป็นพื้นที่ที่หุ่นยนต์ของเราจะไม่ไปทำความสะอาดนั่นเองครับ ปุ่มที่3เนี่ยก็จะเป็น No Mop Zone เนื่องจากตัวนี้ครับเขาไม่สามารถยกผ้าถูพื้นหนีได้นะ ถ้าเกิดตรงไหนเป็นพรมเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกด No Mop Zone ไว้ด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูการใช้งานจริงไปบ้างแล้ว เดี๋ยวดิมมาสรุปกันเลยดีกว่าว่า หลังจากที่ดิมได้ลองใช้ Roborock Q7 Max Plus ตัวนี้เป็นเวลา 2 อาทิตย์ดิมรู้สึกยังไงบ้าง มีข้อดี แล้วก็ข้อสังเกตยังไงครับ มาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนดีกว่า อย่างแรกนะเอาความรู้สึกก่อนนะครับ ที่ดิมได้ใช้เจ้า Roborock Q7 Max Plus ตัวนี้เนี่ยดิมต้องบอกว่าใน rate ราคาเดียวกันอ่ะมันถือว่าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่ฉลาดมากๆตัวหนึ่งนะครับแล้วประสิทธิภาพในการทำความสะอาดทั้งดูดทั้งถูเนี่ยทำออกมาได้ประทับใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูพื้นดูดฝุ่นดิมว่ามันทำออกมาได้สะอาดจริงๆครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ดิมชอบเลยก็คือการทำความสะอาดในรุ่นนี้มันง่ายเหนือความคาดหมายมากๆเพราะตอนแรกนะครับดิมคิดว่าไอ้ตัวช่องที่เขาไว้ดูดฝุ่นเก็บเข้าไปอ่ะมันอาจจะมีอาการติดขัดอยู่บ้างนะแต่จริงๆไม่มีให้เห็นเลยครับแล้วฝุ่นในตัวกล่องอ่ะก็แบบสะอาดเลี่ยมมากๆตัวฟิลเตอร์ทุกอย่างก็ทำความสะอาดง่ายครับไม่มีอะไรต้องกังวลเลย เพราะฉะนั้นดิมรู้สึกว่า Roborock ในรอบนี้เนี่ยเขาทำการบ้านมาดีมากๆเลยครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่สนใจหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อดีที่ดิมชอบมากๆเลยนะ อย่างแรกเลยนะครับ ข้อ 1 เรื่องของดีไซน์ดิมว่า Roborock เนี่ยสอบผ่านทุกรุ่นอยู่แล้ว เขาดีไซน์ออกมาสวยเท่ลงตัวนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุที่ดี มากๆดิมเชื่อว่า Roborock เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ใช้วัสดุดีมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับ rate ราคาเดียวกัน ข้อที่ 2 ครับตัว AI แน่นอนว่า AI ที่ให้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฉลาดเท่าตัว S7 Max นะครับที่เป็นตัว Reactive AI 2.0 เพราะว่าดิมเอาไปลองทดสอบมามันยังไม่สามารถแยกวัตถุได้เช่นแบบมีตุ๊กตาอยู่ที่พื้นนะครับมีลูกบอลอยู่ที่พื้นมีรองเท้าตัวนี้ยังไม่สามารถแยกได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นเฟอร์นิเจอร์ป้องกันการกระแทกเนี่ยตัวนี้สอบผ่านสบายใจหายห่วงครับไม่มีการกระแทกแรงๆให้เห็นเลยเรื่องที่3ครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะก็คือเรื่องของตัวปั๊มน้ำที่เป็นปั๊มน้ำไฟฟ้าครับเราสามารถปรับระดับได้เยอะมากๆถึง30ระดับดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากถูพื้นนะเพื่อนๆเลือกได้เลยครับว่าอยากได้ปริมาณน้ำมากน้อยแค่ไหนแล้วทีเด็ดเลยก็คือปริมาณน้ำกับกำลังดูดฝุ่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าห้องนี้ใช้กำลังดูดประมาณไหนปริมาณน้ำมากน้อยแค่ไหน เซตได้เลยนะครับสมมุติเข้าห้องที่1ก็จะเป็นกำลังดูดแล้วก็ปริมาณน้ำอย่างหนึ่งส่วนอีกห้องหนึ่งก็เป็นกำลังดูดและปริมาณน้ำอีกอย่างหนึ่งครับตรงนี้ดิมว่าเขาทำการบ้านมาดีมากๆเรื่องต่อมาครับเรื่องการใช้งานแอปพลิเคชันการ set scene ต่างๆก็สามารถทำได้ง่ายได้มากๆครับสำหรับข้อสังเกตนะครับดิมต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นข้อจำกัดหรือว่าเป็นสเปคที่เขาทำมามากกว่าเนาะภายใต้ rate ราคาเนี่ยมันเป็นคนละ segment กับซีรีส์ S นะซีรีส์ Q จะเน้นความคุ้มค่าใช่ไหมครับดังนั้นตัว AI ก็อาจจะยังทำออกมาไม่ได้ฉลาดเท่าตัวซีรีส์ S นะครับอันเนี้ยก็ต้องยอมรับแต่ถามว่ามันเพียงพอในการใช้งานไหมดิมบอกเลยครับว่าสบายๆแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยครับเรื่องที่2ครับก็คือเรื่องของวัสดุการประกอบเนี่ยทำออกมาได้เนียบก็จริงนะแต่มันแอบเป็นรอยง่ายไปนิดนึงครับดีไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากตัวสารที่เขาเคลือบผิวหรือเปล่านะครับจะเป็นรอยเนี่ยง่ายทั้งตัวหุ่นยนต์แล้วก็ตัว Auto Empty Dock เลยครับก็มีรอยให้ดิมเห็นแล้วหลังจากการใช้งานเอาจริงหลักๆก็มีแค่นี้แหละครับแค่2ข้อถ้าเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยข้อดีขนาดนี้กับข้อสังเกตแค่นี้เราเพื่อนๆ happy อ่ะดิมบอกเลยนะครับว่ามันอาจจะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่เพื่อนกำลังตามหาอยู่ก็ได้ครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจ Roborock Q7 Max Plus ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขามีแบ่งขายด้วยกัน 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นของเรานะครับ ในแบบที่ไม่มีตัว Auto Empty Dock นะครับ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 16,900 บาทครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น Plus แบบดีมนะครับ ที่มีตัว Auto Empty Dock ด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ 29,000 บาทครับ โดยเขาจะมีประกันให้เลือกนะครับ แบบ 2 ปีแล้วก็ 3 ปี ซึ่งทั้ง 2 แบบนี้ราคาจะไม่เท่ากันดีมว่ามันเป็นข้อดีของ Roborock นะครับ แฟร์กับลูกค้ามาก เลือกเอาเลยนะว่าอยากได้ประกัน 2 ปีหรือ 3 ปี ซึ่งประกัน Roborock Care เนี่ยก็ดีมากๆครับ เพราะว่าเขารวมถึงตัวแบตเตอรี่นะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็น LiDAR ด้วยนะครับ ใครสนใจ Roborock Q7 Max Plus ตัวนี้เนี่ยสามารถไปดูตัวจริงได้นะครับ ที่ Central World ชั้น 4 บริเวณโซนหน้าธนาคารนะครับเขามีให้เราเลือกดูได้เลยนะ หลากหลายรุ่นนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดอยากสั่งซื้อแบบออนไลน์เนี่ยก็มีให้เลือกหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada JD Central หรือว่าจะเป็น Line หรือ Instagram เนี่ยทาง Roborock Official Store ก็มีให้เลือกได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับมีคำถามหรืออยากพูดคุยอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยคลิปหน้าดีมจะเอาอะไรมารีวิวติดตามกันให้ดีๆนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย